สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะครับวันอังคารที่ 5 พฤษภาคม 2563 นะครับเรียกว่าตลาดหุ้นไทยนะถือเป็นอะไรที่แบบว่า เราเปิดทำการวันแรกนะของประจำเดือนพฤษภาคมต้องบอกเลยว่านะก็เกิดเหตุการณ์ Sell in May เนี่ยว่าทันทีขึ้นมาทันใดนะตั้งแต่เช้านะครับแต่ว่าจนกระทั่งตลาดปิดทำการเรียกว่าดัชนีนะเรียกว่าหลุดแนวรับนะตรง 1,280 จุดกันแบบว่า หน้าตาเฉยเรียกว่าน่าจะเป็นการที่แบบว่านะเราหยุดยาวหรือว่าตลาดหุ้นต่างประเทศก็มีเขาเปิดนะแล้วก็ลงนะบ้านเราก็เลยแบบว่าเปิดมาวันทำการวันแรกก็ ลงเช่นกันนี่ว่าไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษตรงจุดนั้นนะครับเรียกว่านะถือว่าวันพรุ่งนี้เองตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าปิดทำการ1วันนั้นเนื่องจากในวันวิสาขบูชานะครับเรียกว่านะผมเชื่อว่านักลงทุนคงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะว่าในเมื่อ Sell in May เป็นแบบนี้เป็นจังหวะในการที่เข้าไปซื้อหุ้น Big Cap หรือไม่ตรงจุดนั้นนะเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึง กูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์หรือว่าอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะเพื่อจะมาให้มุมมองนะมาสรุปภาพรวมดีว่าเอ๊ะ ตกแบบนี้นะเรียกว่าลงแรงแบบนี้ถือว่ามีอะไรพิเศษมีอะไรแบบว่าน่า ตกอกตกใจหรือไม่นะครับแล้วก็ทิศทางนะในวันพฤหัสนะที่เราจะเปิดทำการซื้อขายเนี่ย ตลาดจะเป็นอย่างไรนะตรงจุดนั้นนะเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์สักครู่ครับผม
สวัสดีครับท่านบก ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับผม
โอ้วันนี้ลงมา23จุดมันมีอะไรแบบว่า น่า ตกอกตกใจหรือไม่ครับอาจารย์
ก็ความจริงนี่ก็พูดไปกับท่านก็จะว่าผมยกหางตัวเองอีกอะ
<laughs>
แต่อันนี้คือฟันตรงมานี่มันเดือนกว่าไม่ใช่เดือนเดียวนะ
ครับผม
ว่า หุ้นมันจะมีเป้าใหญ่ๆขึ้นมาเลย 1,300 ใช่ไหม
ครับผม
มันขึ้นไป 1,301 ใช่ไหมวันก่อน
ใช่ครับผม
ผมผิดไปตั้งหนึ่งจุดนะเห็นไหมไม่ได้ถูกนะ
<laughs>
<laughs> นะผิดไปหนึ่งจุดนะ
ครับผม
แต่แล้วผมก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากนั้นก็จะมีการ ก็เรียกตกปรับถงปรับฐานพักถงพักฐาน อะไรกันหน่อยนึง
อืม ครับผม
โดยที่ว่า เป้าหมายในการปรับถงปรับฐานนี่ก็ ถ้าเยอะหน่อยก็ประมาณ 1,260 นั่นแหละ
โอ้ครับผม
1,260 1,265 ประมาณอย่างนั้น
ครับผม
ก็คือถ้านับจากราคาปิดวันนี้นี่ก็อีกประมาณสัก20 จุดอะ
อืมครับผม
นี่ถ้าหมายว่าจัดเต็มนะเอาเต็มข้อเต็มลำ
<laughs>
อีก20 จุด
ครับผม
15-20 จุดไหวกันไหม แหมหุ้นขึ้นมาเป็นเดือนมันลงมาวันนึงอย่าเพิ่งโหดโอยสิ
อืม
<laughs> อย่าเพิ่งส่งเสียง
<laughs> ไม่บางคนก็บอกว่ามันเป็นอะไรนะ Sell in May หรือเปล่า
มัน ไอ้นี่ก็แล้วแต่ว่าจะว่ากันไปอ่ะใช่ไหม
อ่าครับผม
ถ้าว่าอย่างนั้นเนี่ย ผมก็ โอ้นี่ผมถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งเลยเนี่ยใช่ไหม หนึ่งก็คือว่าบอกมา
<laughs>
1,300 นี่ก็ 1,300 ไปแล้วดิ
ครับผมใช่ครับผม
ลงก็อ้างมา Sell in May สบายแล้วผมอ่ะ จริงถ้าลงยาวมาเลยได้ดังเปี้ยงเลยนะรายการ
<laughs>
ของท่านบก.ประสิทธิ์กับอะไรนะ ครูดูณัฐวุฒิ
ครับผม
แต่ทีนี้อย่างนี้ว่า ตรง 1,260 คือ ไม่ถึงก็ได้นะ
อืมครับผม
คือมันเป้ามันแต่ว่ามันแต่ 1,275 1,280 ก็ได้ เรื่องของเรื่อง
อืม ครับผม
ถ้าสังเกตได้ดีก็จะเจอว่า วัน นี้ของเราเนี่ย นะลงกันอยู่ที่เดียวนะวันนี้
โอ้โหคนอื่นเขาบวกกันนะอาจารย์นะ
ก็เลยก็เขียวกันเลยอ่ะ
เออ
ดาวฟิวเจอร์บวกกันอยู่200ห่างสงห่างเสงบวกกันอยู่200กว่าจุด
ครับผม
ตลาดหุ้นย่านอาเซียนบวกกันเรียบ
เออบ้านเราตก
แต่ทีนี้นี่คือพูดอย่างนี้จะพูด ว่าเอาแต่ได้กันสักนิดหนึ่ง คืออย่าลืมว่าเมื่อวานเนี่ยห่างเสงก็ตก1,000 จุดนะ
อืมครับผม
อย่าทำเป็นลืม เมื่อวานเราหยุดวันฉัตรมงคลห่างเสงลง1,000 จุด นะแล้วก็ตลาดหุ้นแถบย่านภูมิภาคบ้านเราแล้วก็ลงกันมาถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 2.5% อ่ะ
อืมครับผม
แล้วไม่ใช่ลงเฉพาะเมื่อวานนี่วันศุกร์ลงด้วยวันเมเดย์เราหยุดแรงงานแห่งชาติ วันนั้นนี่ตัว ดาวโจนส์ลง600กว่าจุดอ่ะ
อ่าใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหม เราหุ้นเอเชียเขาเปิดทำการอยู่เขาลงกันประมาณ 2% 2 วันนี้อย่างห่างเสียงลงไป 6-7% อ่ะ ตลาดย่านภูมิภาคเอเชียลงมาประมาณ
อืม
3-4% ของเรามันจะมากินฟรีไม่ได้เปิดมาบอกเฮ้ย ดาวโจนส์เขียวอ่างเสือเขียวกูเขียวด้วยไม่ได้ เรื่องวันนี้ที่ผมเคยเล่าให้ท่านบก.ให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วก็เรียกตกชดเชย
ครับผม
พูดมันพูดเล่นแต่ว่าเรื่องที่มันเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องเล่น ก็คือว่า ในการลงทุนอยู่ในตลาดทุนบ้านเรามันไม่ใช่เฉพาะ คนบ้านเราเมืองเรานี่ซื้อขาย มันมีฝรั่งมีกองทุนต่างประเทศก็มาซื้อขายสัดส่วนประมาณ 40% นะ
อืมครับผม
แล้วทีนี้ไอ้พวกนี้เนี่ยมันวันฉัตรมงคลมันก็ไม่หยุดนะมันก็ซื้อขายปกตินะประมาณใช่ไหม เราหยุดวันเมเดย์มันก็ซื้อมันก็ขายกันในตลาดอื่นเป็นปกติเป็นธรรมดา
อืม
แล้ว เวลาเขามาลงทุนในตลาดบ้านเราแถบนี้เขาเรียกเขามาซื้อมาลงทุนเป็นแพ็คเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ย คือเขาตั้งกองทุนอยู่โน่นอยู่อเมริกาอยู่อังกฤษสิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็ เวลาเขาจะมาลงทุนมาซื้อมาขายคนเขาบอกว่ามันจะมาซื้อหุ้นไทยนะบอกมาซื้อหุ้นไทยไม่มีใครอยากจะเอาเงินมาลงหรอกมันเล็ก
<laughs>
เขาบอกไปลงตลาดหุ้นเอเชีย ไปลงย่านภูมิภาคอาเซียนผมก็เป็นภูมิภาคที่มีการเติบโตสูง
อืม
อยู่ในนั้นก็มีอินโดนีเซียมีมาเลเซียมีเมืองไทยมีฟิลิปปินส์ มีอะไรเนี่ยรวมกันประชากรโอ้โหประมาณนัก400 ล้านคนกำลังซื้อเยอะอัตราการขยายตัวดีเพราะนั้นหุ้นดีเรา
อืม
แบ่งเงินเอาไปซื้อ แต่มันไม่ใช่ซื้ออย่างเดียวเวลามันขายเนี่ยอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมามันเมเดย์มันขายหุ้น ที่มันไม่หยุดเมเดย์ไงเมื่อวานวันฉัตรมงคลมันหยุดที่ไหนฉัตรมงคลมันไม่มี
อืม
มันก็ขายแบบนั้นเสร็จ มันก็บอกว่าของเมืองไทยกูจองกฐินไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
<laughs>
ตลาดหุ้นเปิดที่ออเดอร์รออยู่แล้ว ถ้าท่านบก.สังเกตได้ดีช่วงเช้าลงไม่เยอะใช่ไหม
อ่าใช่ครับอาจารย์
ลงมาพอทำเนียมในระหว่างวันมีเด้งมีดึงเกือบจะขึ้นไปติดบวกด้วยซ้ำไปอ่ะ ไอออเดอร์มาล้นๆเนี่ยมาช่วงบ่ายแสดงแล้วฝรั่งมันต้องตื่น
โอ้โหหนาแน่นมากช่วงบ่ายเอางี้นะอาจารย์
ออเดอร์ที่มันค้างแล้วมันก็ขาย การขายลักษณะนี้เรียกว่าเป็นลักษณะเขาภาษาฝรั่งก็เรียกเป็น rebalancing เป็นลักษณะว่า
อืม
rebalancing คือยังไง คือมันห่อเข้ามาเนี่ย แล้วมันมาซื้อมาขายลงทุนบ้านเราเป็นแพ็ค สมมติมันบอกว่ามันขายตลาดนั้นตลาดนี้อะไรกันแถบนี้เสร็จแล้วมันบอกว่าของเมืองไทยมึงหยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้โอน มันจะได้เกลี่ยไปให้พอกันกับอินโดนีเซียที่มันขายเมื่อวานเหมือนฟิลิปปินส์
อืม
เหมือนเวียดนามเหมือนมาเลวันนี้มันก็ขายชดเชยตลาดบ้านเรามันก็บอกขายกัน แต่ว่าสมมติวันพรุ่งนี้ บ้านอื่นเมืองอื่นเขาดีของห่างสงห่างเสงดีต่อดาวโจนขึ้นกันต่อ ตลาดหุ้นย่านภูมิภาคนี้อย่างมาเลสิงคโปร์ อินโดเวียดนาม อะไรต่างฟิลิปปินส์เขียวมันก็บอก มาซื้อไอ้พวกนี้มันก็มาซื้อตลาดหุ้นบ้านเราด้วยพวกเนี้ย
พรุ่งนี้บ้านเราปิดอาจารย์
ที่ สมมติว่าเราปิด สมมติว่าเราปิดนะ ของไม่ใช่สมมติอะไรของจริงพวกนี้เราวิสาขบูชาเราปิด
<laughs> ใช่ครับผม
แล้วตลาดอื่นมันไม่มีวิสาขบูชาแต่มีบางตลาดเขาหยุดเหมือนกันนะวิสาขบูชาถือว่าเป็น
อืม
เอาพูดภาษาชาวบ้านนี่วันเกิดพระพุทธเจ้าหลายประเทศในย่านนี้เขาก็ถือว่าเป็นวันสำคัญก็ปิดเหมือนกัน
ครับผม
แต่สมมติว่าถ้าตลาดอื่นไม่ปิดตลาดอื่นเกิดเขียวเปื้อน มันไปชดเชยให้เราวันพฤหัส
อืม
มันบอกว่าอ้าวซื้อตลาดโน่นตลาดนี่ตลาดโน่น อย่างฟิลิปปินส์เนี่ยไม่หยุดแน่เพราะฟิลิปปินส์ ไม่ได้ถือพุทธเนี่ยเขาเป็นคริสต์ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับอาจารย์
อย่างอินโดน่าจะปิดมั้งว่า มันมีบางส่วนก็ถือพุทธศาสนิกชนนี่สิงคโปร์ไงเขาปิดนะวันวิสาขะเนี่ยวันเกิดพระพุทธเจ้าเนี่ย แต่เขาก็จะไปอิงว่าเนี่ยตลาดอื่นมันขึ้นไงนั่นมันบอกเดี๋ยววันพฤหัสจะชดเชยให้
อื
สมมติ
มครับผม
ว่าเอาตลาดโน่นตลาดที่ขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทอนคืนวัน พฤหัสถึงแม้ว่าตลาดหุ้นอื่นบังเอิญตกพอดีนะเปิดมาลบมันบอกว่าเอาของคนไทยต้องชดเชยให้มันก็มาซื้อคืนให้
อืมครับผม
เนี่ยหลักการแล้วกันเรียกว่าเป็น ลักษณะว่าเป็น asset allocation หรือเรียกกันว่าเป็น rebalancing นี่ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงนะ แล้วให้พวกเราสังเกตให้ดีๆเนี่ย วันไหนช่วงไหนเนี่ยถ้าเราเจอวันหยุดลักษณะอย่างเงี้ย แล้วตอนที่ว่าชาวบ้านเขาตกกันโคมคามโคมคามโคมคามของเราไม่ได้ตกด้วย วันนี้เห็นดาวโจนส์ฟิวเจอร์เขียวเห็นดักเสือเขียวอย่านึกเชียวนะว่ามันจะเขียวตามไม่มีหรอก
อืม
อย่างผมได้เขียนไว้ตั้งแต่เช้าเนี่ยในหน้าเฟซบุ๊กผมว่าไม่มีอย่าไปโกงความตาย ไปล้อเล่นไม่มีหรอก ก็เด็กโลกนี้ไม่มีอะไรฟรี no อะไรนั่นเขาบอก no free lunch นะ
อืม
หลักการ นะฮะก็หวังว่าท่านผู้ชมเพื่อนนักทุนจะเข้าใจ ไม่งั้นเดี๋ยวมานั่งตีอกชกหัวโทษโชคชะตาบอกอะไรในข่าวดีไปหมดเลย คนเจ็บคนติดเชื้อมีอยู่1 รายเองไงเกือบจะศูนย์กันอยู่แล้ว ข่าวดีขนาดนี้ทำไมมึงไม่หุ้น
<laughs>
ไม่ขึ้นหุ้นไทยมึงเน่าเหรอมันไม่ใช่มันเป็นอย่างที่ผมอธิบายมาเมื่อครู่ครับผมครับ
อืมครับผมเอ๊ะอาจารย์ครับถ้าเป็นแบบนี้นะฮะเรียกได้ว่าตกชดเชยไปแล้วนะถ้าพรุ่งนี้
ครับ
บ้านเขาขึ้นเดี๋ยวบ้านเราหยุดพฤหัสขึ้นชดเชยเนี่ยเป็นจังหวะในการที่จะเข้าไปเล่น รอบใหม่ถ้าเป็นเล่นรอบใหม่นี้ต้องเป็นหุ้นในกลุ่มไหน sector ไหนครับอาจารย์ที่แบบว่าดูแล้วมีโอกาสได้กำไรตรงจุดนี้ฮะ
ก็ คือถ้าลักษณะอย่างนี้ถ้ามันพักฐานมาก็อย่างที่ผมอธิบายไปว่ามันก็น่าจะทำฐานสูงขึ้นล่ะใช่ไหม
ครับผม
ฐาน ที่ว่าสูงขึ้นมันก็จะไม่ย่อไปถึงวัน1250หรอก ตัวเลขก็อาจจะเป็นแถวเนี้ยเนี่ย1275นี่ก็ได้ใช่ไหมที่มันลงมาวันนี้
อืม
หรือเต็มที่ก็ประมาณ1260 1265ลงมาแค่นี้ เสร็จแล้วก็ตั้งลำตั้งท่ากันขึ้นไป ทีนี้ตั้งลำตั้งท่าจะขึ้นกันใหม่รอบหน้าถ้า มันต้องไปตีต้านใหญ่นะ1,300ถือว่าเป็นต้านแข็งใช่ไหม
อืม ครับผม
แล้วท่านบกคิดว่ามันจะเอาอะไรไปตีชนะ1,300อ่ะ มันก็เจ้าเก่าขาประจำตัวเวทขาใหญ่เอาบุกทะลุ1,300อ่ะใช่ไหม
ครับผม
ใช่อ่ะตระกูลเฮียปอใช่ไหม
ครับผม
ที่มันใช้บริการประจำก็เฮียปอ
อืม
สื่อสารตัวใหญ่
ครับผม
ไม่รู้มันจะใช้แบงค์ใหญ่ด้วยไหมแต่ว่าเฮียปอเนี่ยดูทรงไม่น่าจะโดนใช้บริการแน่ดูทรงอ่ะนะ
<laughs>
เนี่ยถ้ากลุ่มเฮียปอ มันถอยมันย่ออะไรก็ลงมาเลยเอาเก็บไว้เอาไว้ให้เจ้าเขาตีทะลุ1,300
อืมครับผมเรียกว่าโหนกระแสนะพูดง่ายๆนะอาจารย์นะ
ก็รักใครชอบใครก็โค้งบอกปลำโค้งกันเองแล้วกันไม่ต้องให้ผมโค้งให้นะ
ครับผมเอ๊ะอาจารย์ครับวันนี้
เฮียปอมันจะ 3-4 ตัวก็เลือกกันเอาครับผม
ครับผมวันนี้เห็นหุ้นโรงกลั่น2ตัวเล่นดีอาจารย์มองยังไงระหว่างไอ้ตัวเอสโซกับ SPRC อาจารย์มองดูเส้นทางยังไงอาจารย์
มันก็คือหนึ่งก็ลงมาเละลงมาเยอะแล้วนะ ลงมาเยอะลักษณะนี้ก็เดี๋ยวจะฟื้นกันรอบใหญ่ ฟื้นกัน
อืม
รอบใหญ่ฟื้นกันไกลอ่ะ นับไปเลยจากนี้ประมาณ3 ปีเนี่ยขาขึ้นมันลงกันเนี่ย
โอ้เหรอฮะ
มันรอบวัฏจักรมันอย่างนี้เขาเรียกชั่ว7 ทีดี7หน เวลาชั่วนี่ชั่วอย่างหนักเลยนะ ไม่เรียกว่าชั่วอย่างหนักได้ยังไงลงจาก20
<laughs>
บาทนะแต่ละตัวลงมา3 บาทเนี่ย
เออ
ต้องเน้นกันว่าชั่ว7
ครับผม
ทีดี7หน
<laughs> หุ้นชั่ว7ทีดี7หนเนี่ยนะ
ประเภทว่าเจ้ามือมันไม่มีหัวใจหรอกนะ
อืมครับผม
มันมีคือว่ากูบีบให้ตายเลยกระทืบให้จมดิน มันเอาลงกันทีนี่โอ้โห 2-3 ปี
อืม
รอบก่อนที่ผมพาลูกค้าเทรดประสบความสำเร็จมาก เป้าขึ้นไป20เกือบ ตัวเอโต้ได้ไปขายกันแต่ประมาณ เกือบ20อ่ะแล้วก็ที่เลสุดก็17 บาท
อืมครับผม
หลังจากนั้นผมก็ฟันตรงเลยว่าเนี่ยผมรู้พฤติกรรมมาดี รอบหน้ามัน5 บาทลงด้วยนะ5 บาท
อืมครับผม
แล้วก็ลงกันเป็นปีเขาเรียกลงขึ้นซี ถ้าใครไม่เคยติดทุนเชิญตามสบายเนี่ยราคา ลงมา15-16 บาทใครบอกชอบของถูกซื้อไปเลย เดี๋ยวเจอกัน 5 บาท
อืม โอ้โห
คนฟังผมก็นึกว่าตัวที่มันโม้ไว้หุ้น ราคา20มันจะลงไปได้ยังไง5 บาทนะปรากฏว่าเอาไปมาเห็นไหมล่ะ ผมถูกซะที่ไหนในที่พูดมาไม่ได้โม้ตัวเองนะ
<laughs>
คิด นะ ผมมองว่าจะลงมา5 บาทลงไป3 บาท แถมไป3ป้ายรถเมล์คิดดูใช่ไหม
เออ
ถ้าทางไอ้เจ้ามือมันผมว่ามันต้องเคยขับขสมกมาก่อนนะดูแล้วอ่ะ หรือไม่งั้นรถร่วมผมว่ารถร่วมขับรถร่วมมาก่อน
<laughs>
นะ เวลาโบกลงมันแถม3ป้ายไอ้พวกเนี้ยใช่ไหม
ครับผม
มันผมดูส่งมันต้องเป็นโชเฟอร์ของ รถร่วมแน่ๆนะ
อืมครับผม
ถ้าขอสมกมันแถมป้ายเดียวถ้ารถร่วมแถม3ป้าย แต่เล่าให้ท่านประกอบประสิทธิ์ฟังคงไม่รู้เรื่องไม่ใช่คนยากคนจนไม่เคยนั่งรถเมล์มัน
ครับ โอ้โห ผมขาประจำเมื่อก่อนนี่อยู่ในผมอยู่ในผมใต้ดินบนดินแล้วอาจารย์ โอ้โห
ไอ้เจ้ามือมันไม่เหมือนขับ BTS นะ
ครับผม
มันบอกสถานีหน้าเพลินจิตจอดหน้าเพลินจิตอ่ะมันไม่ใช่เรือไปอโศกใช่ไหม
โอ้มันแถมมันแถม
แต่ ไอ้เจ้ามือไอ้ตัวอย่างเอ็กโก้อย่างอะไรเงี้ยไอ้อะไรนะเอสโซ่อย่างเงี้ย
เออ
ไอ้พวกนี้มันขับรถร่วมกันมาก่อน
อ๋อนักซิ่งนักซิ่งเนี่ยนะพูดง่ายๆนะ
นักซิ่ง
ปาดซ้ายปาดขวาแซงซ้ายแซงขวาอะไรเงี้ยนะ
นี่อย่างสมมติผมมองไว้รอบหน้า20ผมว่าเผลอๆมันจะมีแถม
โอ้โห
แต่ว่า แต่รอนะ3 ปีเจอกัน
เออต้องแบบว่ายาวๆนะพูดง่ายๆนะอาจารย์นะ
20 เนี่ยอัดเทปไปเลย
เอออาจารย์ครับมีมาสเตอร์อาร์ตตัวแม่ก็ถามว่าเอ๊ะว่าอย่างสผเนี่ยนะฮะตั้งรับที่เท่าไหร่จึงจะเหมาะสมดีอาจารย์
มันตอนนี้มันพูดง่ายว่ามันไม่ใช่เข้ารับมันต้องเข้าไล่จังหวะเนี้ย
อืม
ก็เลยเพราะมันผ่านแนวต้งแนวต้านผ่านมาหมดแล้ว คืออย่างช่วงที่ผ่านมาผมก็บอกว่าแนวรับอยู่แต่ประมาณเนี่ยไล่เรียงมา75 73ห้ามต่ำกว่า72เนี่ย
ครับผม
นั่นแนวรับ นี่มันขึ้นมามันผ่านแนวต้าน แนวต้านมันก็คือแถวประมาณนี้เวลานี้ขยับมาแถว80 83
อืมครับผม
มันก็ต้องขยับราคาขึ้นมานี่จะไปตั้งเอาไว้73 75มันก็ไม่ได้หรอกไปเจอกันสักทีนึง
อยากได้ของถูกไงอาจารย์
ได้ของถูกผ่านมาแล้วไงมันก็ต้องนั่งถ่ายไม่กินกับไปซื้อตอนที่ผมชวนน่ะ ตอนนี้ก็ต้องขยับมาราคานี้แล้ว
<laughs> เอาต้านถัดไปเท่าไหร่อาจารย์ถ้าอย่างนั้นฮะ
ก็ ตั้งต่อไปมันไฮเก่ามัน 87.5 แต่ดูทรงในรอบหน้ามันน่าจะเกินนี้ ก็มี
อืม
95 มี105 115 จะลงท้ายด้วย5ต่อไปเนี่ย
อื ม ครับผม
นี่แหละถ้าถามว่า มันจะเอาอะไรไปบุกชนะ 1,300 นี่ก็ไอ้พวกนี้แหละ
เออนะครอบครัวเฮียปอนี่เนาะ
เอาง่ายๆว่าหุ้นตัวนี้วิ่งไป100ไป105มันจะเหลืออยู่แล้วเซ็ต1,300เนี่ยใช่ไหม
เออครับผม
เดี๋ยวจะหาว่าผมมองข้ามช็อตเอ้า เราไปทีละก้าวกินข้าวทีละคำจังหวะนี้ก็ต้องพูดว่าพูดพักถงพักฐานเลยก่อนท่านปกอย่าเพิ่งไปพูดข้ามช็อตไปตรงนั้น เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวคนฟังก็จะงงนะ
<laughs> ได้ได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะเรียกว่ามาให้มุมมองนะถึงทิศทางตลาดหุ้นนะในส่วนของ วันพฤหัสนี้นะแล้วก็พูดได้ว่านะมองดูแล้วเนี่ยน่าจะถอยแล้วก็เพื่อจะไปต่อนะที่ถามว่ากลุ่มไหนที่จะนำพาทำให้ SET แบบว่า ซิ่งไปข้างหน้านะนั่นก็คือในกลุ่มของครอบครัวปตท.นะครับเรียกว่าอาจารย์ก็ให้หุ้นแบบว่าเด็ดๆนะเรียกว่า หุ้นในกลุ่มของนะชั่ว7ทีดี7หนนะเรียกว่าลงกันมองกันแบบว่ายาวๆกันไปแล้วส่วน นะเป็นหุ้นตัวไหนผมเชื่อว่านักทุนเนี่ยคงจะต้องไปนั่งฟังนะฮะเรียกว่าใครที่แบบว่าเข้ามาทีหลังต้องมาฟังย้อนหลังได้นะในเพจของ Facebook ของ HOONINSIDE นะรวมถึงตัวของช่อง YouTube HOONINSIDE นะเรียกว่านักทุนสามารถติดตามนะช่อง YouTube HOONINSIDE ได้ภาษาอังกฤษตัวโตๆพิมพ์ขึ้นไปเลยครับนะฮะแล้วก็ฝาก Subscribe ฝากติดตามด้วยนะครับตอนนี้ตลาดหุ้นไทยนะถือว่าวันนี้นะครับปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดัชนีอยู่ที่ 1,278.63 จุดนะครับลดลง 23.03 จุดนะครับคิดเป็น 1.77% มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 51,384.94 ล้านบาทนะครับสำหรับ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดประจำวันนี้นะครับได้แก่ตัวของปตท.นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 3,268.09 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 35 บาทลดลง 50 สตางค์นะครับคิดเป็น 1.41% อันดับที่2นะครับแบมนะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 3,074.01 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 23 บาท 30 สตางค์นะครับลดลง 70 สตางค์คิดเป็น 2.92% อันดับที่3นะครับได้แก่ CPO นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 2,795.10 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 69 บาท 75 สตางค์นะครับลดลง 1 บาท 25 สตางค์คิดเป็น 1.76% นะครับอันดับที่4นะครับปตท.สผ.นะครับเรียกว่ามูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 2,146.09 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 84 บาทลดลง 50 สตางค์นะครับคิดเป็น 0.59% อันดับที่5นะครับได้แก่ AOT นะครับมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น 1,655.86 ล้านบาทนะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 60 บาท 50 สตางค์นะครับลดลง 1 บาท 75 สตางค์คิดเป็น 81% นะครับนี่คือ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดนะสำหรับวันนี้นะเรียกว่าวันพรุ่งนี้เราหยุดเนื่องในวันวิสาขบูชานะครับเรียกว่ามติของมหาเถรสมาคมก็งดเวียนเทียนนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นการหยุดผมเชื่อว่านักลงทุนที่เทรดหุ้นเองก็ต้องมานั่งเกาะติดสถานการณ์นะเรียกว่าทั้งตลาดหุ้นนะฝั่งของยุโรปนะเอเชียนะตลาดล่วงหน้าราคาน้ำมันเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะรวมถึงเรื่องของการคลายล็อกดาวน์ต่างๆตรงปัจจัยเหล่านี้น่าจะถือว่าเป็นปัจจัยบวกเรียกว่าหลายๆประเทศนะก็เริ่มมีการคลายล็อกดาวน์กันแล้วเรียกว่าเรื่องของ การใช้ปริมาณน้ำมันนะหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่ หยุดชะงักไปนะก็จะกลับมารีบูตกันขึ้นใหม่แต่ว่าวิถีการดำเนินชีวิตก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบใหม่นะครับตรงจุดนั้นนะครับผมเชื่อว่านั้นเรื่องของตลาดหุ้นเองนะถือว่าเป็นอะไรที่ นะสถิตินะก็ถือว่าวันนี้ก็ตอบรับกันแบบไปแล้วนะ Sell in May นะต้องมาดูดิว่านะจะมี Buy in May หรือไม่นะก็ต้องมานั่งติดตามกันนะครับสำหรับรายการ กล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์วันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในวันพฤหัสนี้นะครับผม นะไงก็ฝากติดตามรายการ กล้วยหอมกับกูรูด้วยนะครับต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม